ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน1,000,000%แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะถ้าใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยสปอยนะครับผมนะฮะมันห่างหายไปนะครับผมนะฮะแล้วก็ในที่สุดเนี่ยมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะอันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากเกี่ยวกับหมัดใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับผมนะฮะได้ข่าวมาว่านะครับผมนะฮะหมัดใหม่นี้นะครับผมนะฮะจะ combo กับทางด้านของผลมังกรที่กำลังถูกปรับนะครับผมนะฮะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามังกรเนี่ยมันจะปรับมาแค่รูปร่างนะครับผมนะหรือจะปรับมาทางด้านของ skill ด้วยหรือเปล่านะครับผมนะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผลมังกร skill มันก็สวยอยู่แล้วนะครับผมนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีการปรับทางด้านของ skill นี้มาด้วยนะครับผมนะฮะ มันก็คงไม่กล้าที่จะปรับใหม่หรอกนะครับผมนะแต่ถ้ามันจะกล้าเนี่ยก็คงคิดว่าเฮ้ยมันก็คงต้องมี skill ทางด้านของการ combo เนี่ยที่ดีกว่านี้นะครับผมนะฮะอาจจะลืมไปเลยนะครับผมนะว่าการ combo แบบนี้อาจจะหายไปนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับนี่นะครับผมนะก็คืออาจจะหายไปเลยนะครับผมนะฮะอาจจะมีการ combo แบบใหม่เกิดขึ้นมานะครับผมนะฮะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมนะเราจะมา spoil กันอีกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันซิว่า spoil ในคลิปวิดีโอนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมนะฮะมีอะไรที่น่าสนใจก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมนะฮะแต่ก่อนไปนะครับผมนะฮะทางร้าน Bajodshop เนี่ยมีการบริการนะครับผมนะฮะกดผล game pass หรือว่าเติมผลปีศาจเนี่ยนะครับผมนะฮะในราคาที่ถูกลงแล้วนะครับผมนะฮะลดราคาแล้วนะครับผมนะอยู่ที่ประมาณ rate 6นั่นเองนะครับผมนะถ้าใครสนใจก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้าเราไปติดตามรับชมมาพร้อมกันเลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับไปครับ เราตัดภาพมากันที่ทางด้านของทริสเตอร์กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นชายคนดีคนเดิมเลยนะครับผมนะนี่พี่แปลเป็นไทยให้นะครับผมนะเขารู้สึกว่าโอ้ my god นะครับผมนะฮะซึ่งแท็ก Blox Fruit ด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นการที่เหมือนแอดมินด้วยนะครับผมนะฮะมีทางผู้พัฒนาด้วยนะครับผมนะที่เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะครับแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งเขาแคปหน้าจอไว้ได้นะครับ ซึ่งการแคปหน้าจอของเขาในตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาเจออะไรบางอย่างนะครับดูฮะเห็นไหมครับผมนะฮะมีโซ่ตรวนสีเหลืองๆแล้วก็รู้สึกว่าการโจมตีของแต่ละอันแต่ละอย่างเนี่ยมันหยุดชะงักไปนะครับเขาไม่ได้ stop คลิปนะครับผมนะแต่เพียงแค่ว่าการโจมตีของใครหลายๆคนเนี่ยมันถูก stop ไว้นะครับผมนะฮะดูฮะแล้วก็เห็นไหมครับผมนะฮะเหมือนหมัดที่มันจะมาใหม่เนี่ยเหมือนมีการแบบว่า stop skill ได้นะครับผมนะฮะเหมือน skill อะไรบางอย่างพุ่งมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถกด skill เพื่อหยุดมันได้นะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับเท่าที่ดูนะครับผมนะถ้าเราสังเกตดีๆปุ๊บเนี่ยขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้คือทางด้านของผู้พัฒนาแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรมันโดดเด่นกว่าใครเพื่อนนะครับผมนะดูฮะมันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ชาย2คนนี้เป็นเพื่อนกันนะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่า
เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆเนี่ยเขาได้ทำการแคปหน้าจอไว้หรือว่าอัดบันทึกวิดีโอนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วมีเด็กคนนึงนะครับผมนะเขาบอกว่าเฮ้ย V Pro นะครับผมนะก็คือประมาณว่าเฮ้ยมันโปรนะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็คือแบบว่ามันทำแบบนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนข้างล่างนะครับผมนะเขาบอกว่า can we pro present นั่นเองนะครับผมนะก็หมายความว่าฉันขอนำเสนอโปรได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมนะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่โปรนะครับผมนะอาจจะเป็นเพียงแค่หมัดใหม่นะครับผมนะที่ถูกนำเข้ามานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคนะครับผมนะรู้สึกว่ามันจะมีการนะครับผมนะฮะใช้ skill อะไรบางอย่างนะครับเพื่อหยุดทางด้านของ skill ของศัตรูนั่นเองนะครับดูฮะจังหวะนี้ครับนี่เป็นโซ่ตรวนนะครับผมนะฮะเหมือนในทางด้านของอะไรนะไอพินด้านะครับผมนะที่มันมีการโชว์ skill เป็นโซ่สีเหลืองๆนะครับผมนะแล้วก็ทำการหยุดนะครับผมนะการโจมตีของศัตรูนั่นเองนะครับหรืออาจจะเป็นการอะไรสักอย่างอาจจะไม่หยุดหรอกนะครับผมนะอาจจะเป็น skill อะไรบางอย่างนั่นเองนะครับผมนะพี่อาจจะเข้าใจผิดเองก็ได้นะครับก็เป็นการแบบว่าอะไรสักอย่างพี่ก็พูดไม่ถูกนะครับผมนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหมัดใหม่จริงๆนะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะดูฮะรู้สึกว่ามีการกดใช้ skill นะครับผมนะเป็นออร่านะครับผมนะเหมือนเป็นโดมอะไรสักอย่างนะครับผมนะเพื่อหยุดการโจมตีหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นการสร้างหอกสร้างอะไรแหลมๆนะครับผมนะฮะขึ้นมาแล้วก็ทำการปล่อยไปแล้วก็เล็งไปที่ศัตรูนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ฮะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่ทุกคนวิ่งหนีหมดเลย <laughs> วิ่งหนีหมดเลยนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเกี่ยวกับข้อมูลหรือว่าสาระต่างๆ ที่เป็นรู้สึกว่าเป็นเจ้าของใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับผมนะรู้สึกยังไงมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะขอบคุณมากที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับไปผมบ๊ายบาย
So you're still thinking.